ที่ถามกันเข้ามาว่า แม่วัวกินอะไรกัน ถึงจะได้น้ำนมคุณภาพมา มาดูกันเลย ในแต่ละวัน แม่วัวเราต้องการอาหารหลักๆสามส่วน เพื่อใช้ในการสร้างนมคุณภาพให้เราบริโภค หนึ่ง อาหารหยาบ เช่น หญ้าสด หญ้าหมักฟาง แม่วัวเราจะขาดไม่ได้ จำเป็นในกระบวนการย่อย สอง อาหารข้น เช่น กากถั่วเหลือง มันสำปะหลัง ช่วยในการเสริมคุณค่าทางอาหารให้กับแม่วัว สาม แร่ธาตุที่จำเป็นต่างๆ เพื่อบำรุงและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ การมีเวลาพักผ่อนอิสระในทุ่งหญ้าปลอดสารเคมี เพื่อให้รู้สึกผ่อนคลาย ปลอดจากความเครียด เพื่อผลิตนมคุณภาพ ผลผลิตจากน้ำนมคุณภาพ ชีวิตที่เร่งรีบ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยรีคอตต้าชีสแสนอร่อย อาหารเช้าที่อุดมไปด้วยประโยชน์ต่อร่างกาย ให้คุณมีความสุข และพลังทำฝันให้สำเร็จ ในวันที่นอกบ้านไม่ปลอดภัย หาความสุขง่ายๆ ด้วยฮาลูมี่ชีสย่างแสนอร่อย กิจกรรมวันอยู่บ้านแสนสนุกกับครอบครัวกันดีกว่า มอสซาเรลล่าชีสแสนอร่อย อุดมไปด้วยประโยชน์ต่อร่างสนใจผลิตภัณฑ์ เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า Good Dairy Farm ได้ทุกช่องทางนะคะ